ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.ประเมินว่าสถานการณ์แม่น้ำปิงยังน่าเป็นห่วงเนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำปิงและแม่น้ำสาขาเพิ่มสูงขึ้นจนถึงระดับวิกฤตและล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ต่างๆซึ่งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยความเป็นห่วงสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนและสัตว์เลี้ยงโดยด่วนเพื่อให้ทุกคนกลับมาอยู่ในภาวะปกติและขอให้เฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลายภาคส่วนระดมสรรพกำลังเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรสาธารณภัยเข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องอาทิรถยกสูงเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยเครื่องสูบส่งน้ำระยะไกลเรือท้องแบนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสะพานชุดประปาสนามรวมถึงจัดสายตรวจออกตรวจตราพื้นที่เพื่อป้องกันทรัพย์สินของประชาชนและจัดตั้งกองอำนวยการและศูนย์อพยพและวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าจากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยและติดตามสถานการณ์น้ำจังหวัดเชียงใหม่พบว่าทีมเชียงใหม่สามารถช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยได้อย่างดีซึ่งระดับน้ำปิงครั้งนี้ถือว่าสูงที่สุดจึงเร่งอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยส่วนผู้ที่ประสงค์จะอยู่ในบ้านพักอาศัยจะมีเจ้าหน้าที่นำอาหารและสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นมามอบให้และจะเร่งระบายน้ำให้เร็วที่สุดจากนั้นจะเป็นการระดมกำลังเจ้าหน้าที่เครื่องจักรกลเข้าฟื้นฟูพื้นที่โอกาสนี้จะนำข้อมูลไปประเมินสถานการณ์เพื่อเตรียมพร้อมและบริหารจัดการให้เหมาะสมต่อไป
ทีมงานเชียงใหม่ทุกคนต้องถือว่ามีความพร้อมในการเยียวยากู้ภัยให้กับพี่น้องประชาชน น้ำมาเที่ยวนี้นี่สูงมาก ห้า เมตรกว่า ซึ่งมันก็จะต้องเอ่อล้นตลิ่งของแม่น้ำปิง แล้วก็เข้ามาท่วมในบางพื้นที่ที่มีระดับต่ำนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะระดมเครื่องสูบน้ำทั้งหลายทำให้ทุกอย่างออกไปก็น่าจะอีกสัก สามถึงห้า วันนะครับ
นอกจากการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวแล้ว ภาครัฐและอาสาสมัครยังระดมทีมช่วยเหลือและเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงต่างๆไปยังพื้นที่ปลอดภัยด้วยโดยเฉพาะช้างที่ปางช้างในอำเภอแม่แตงและเมื่อระดับน้ำเริ่มลดลงจะเร่งนำอาหารสัตว์พร้อมส่งปศุสัตว์เข้าไปช่วยเหลือรักษาอาการบาดเจ็บต่อไป วาสนาตระเกตรายงาน